สวัสดีค่ะทุกคนก็ มีคนถามเข้ามาเยอะมากเลยเรื่องสกินแคร์ที่เราใช้รักษาสิวอะ คือตอนนี้หน้าเรามันก็เหมือนจะคงที่แล้วแหละ แต่ว่าอย่างอย่างเงี้ยช่วงเนี้ยมีประจำเดือนก็ ก็จะขึ้นมานิดหน่อยค่ะ แต่ว่าพวกรอยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็หายไปค่อนข้างเยอะมากมากๆมากๆแล้ว ก็เลยอ่าจะมาอัปเดต ว่าใช้อะไรยังไง เพราะว่า มีคนถามขึ้นมาแบบเยอะมากมากๆแล้วแบบ บางทีเราก็แบบทำงานอะไรเงี้ยก็ไม่ได้ไม่ได้ตอบหรือว่าตอบช้าก็ต้องขอโทษด้วยนะคะ แต่ว่า อันนี้เราก็เราก็จะมาบอกคร่าวๆแล้วกันว่าตอนแบบช่วงเนี้ยเรารักษาสิวอะแล้วก็เรื่องรอยอะไรเงี้ยเราใช้อะไรอยู่บ้าง อย่างแรกคือ เราก็ใช้สำลี สำลีนี่ก็ แล้วแต่ที่เพื่อนๆแบบสะดวกใช้เลยก็แต่ว่าขอให้เลือกแบบว่าที่มันมีคุณภาพนิดนึงแล้วก็ใช้สำหรับเช็ดหน้าค่ะ อย่างเช่นพวกลิอิหรือไม่ก็ ไอเม่หรือเปล่าห่อสีเขียวๆอันนั้นเราก็แนะนำ เช็ดหน้าด้วยขั้นแรกถ้าเกิดเราแต่งหน้าที่จริงแล้วคนไม่แต่งหน้าก็สมควรใช้นะหมายถึงว่าพวก cleansing water หรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ตอนนี้ที่เราใช้มาพักใหญ่แล้วอันนี้คือขวดที่สามก็คือตัวนี้ Nivea Acne Care Micellar Oxygen Boost แอลกอฮอล์ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ค่ะ อันนี้ก็สำหรับคนเป็นสิวเลยเช็ดแล้วแบบหน้าไม่แห้งไม่เอียดไม่ฝืดแล้วก็ยังรู้สึกแบบหน้ายังชุ่มชื้นอยู่ เสร็จแล้วหลังจากนั้นเนี่ยปกติทุกวันนี้เราใช้อันนี้ทาก่อนล้างหน้า Benzac ถ้าเกิดใครยังไม่เคยใช้ก็เริ่มที่เปอร์เซ็นต์ต่ำๆก่อนก็ได้นะคะแต่อย่างเราเราเราใช้มาใช้มาพักใหญ่แล้วเราก็เลยตอนนี้เราเปลี่ยนมาเป็น ห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วหลอดนี้คือใช้ได้นานมากอันนี้คือหลายเดือนแล้วยังไม่หมดเลยประมาณสัก สี่ห้า เดือนแล้วหรือเปล่า คือทาบางๆน้อยๆเลยนะทั่วหน้าใครที่ยังไม่เคยใช้ก็ทาแค่สักห้านาทีก่อนนี่ก็เราไปล้างหน้าก็ได้ค่ะแต่ถ้าใครใช้มานานสักพักแล้วก็ประมาณ สิบถึงสิบห้า นาทีบางทีเราก็แบบครึ่งชั่วโมงอะไรเงี้ยแต่ว่าอย่าปล่อยไว้นานมากเดี๋ยวมันจะแห้งเกินไปพอหลังจากล้างหน้าเสร็จอะโฟมล้างหน้าจริงๆแล้วเราก็แนะนำพวกเจลหรือแบบ เป็นน้ำนมหรือแบบว่าอะไรที่ไม่ใช่ออยอะไรที่มันทำให้อุดตันเพิ่มอะค่ะแล้วก็ไม่ใช่อะไรที่ทำให้หน้าเอียดด้วย
ตอนนี้ตัวโฟมอ่ะเราก็ใช้สลับสลับกันนะคะ แต่ว่ากลางวันอ่ะหรือตอนเช้าอย่างเงี้ยตื่นมาบางทีเราก็ล้างน้ำเปล่า ถ้าเกิดไม่ล้างน้ำเปล่าเราก็จะใช้ตัวนี้ Jelly Wash ของ ด็อกเตอร์ Smith อันนี้ใช้มาหลายหลอดแล้ว คือแบบดีมากชอบเหมือนกัน แล้วก็ที่สลับกันไปก็เป็น CeraVe ตัว Foaming Cleansing สำหรับผิวธรรมดาถึงผิวมัน อันนี้ก็คือเราใช้ตัวนี้ค่ะ Eucerin Pro Acne Solution หลอดนี้ใช้มานานมากแล้วนะ หลายเดือนแล้วแต่ว่ายังไม่หมดเลย ใช้แค่นิดเดียวเลยอะแล้วก็แบบคือมันล้างได้ทั่วหน้าแล้ว เราก็ใช้ร่วมกับ Foreo ตัวนี้ด้วยนะ เอาไว้ล้างหน้าคือแบบสะอาดมาก คือรู้เลยว่ามันสะอาดสุดๆ แต่ว่าล้างแค่ตอนเย็นก็พอนะคะ ตอนเช้าไม่ต้องใช้หรอก
หลังจากที่เราล้างหน้าอะไรเสร็จเรียบร้อยแล้ว พอเช็ดหน้าปกติเดี๋ยวนี้เราจะใช้กระดาษเช็ดหน้าเป็นแบบ พวกนี้นะ เอาไว้ซับหน้าค่ะ ที่เราใช้มาก็คือสูตรเนี้ย ใช้มาตลอดเลยไม่ได้เปลี่ยนเลยใช้มาแบบเป็นปีๆแล้วอะ่ะ เอาไว้ซับหน้าพอซับหน้าแห้งอะ่ะ เราก็จะตามด้วยน้ำตบเห็ดของ Origin พอน้ำตบเห็ดซึมเสร็จ เราก็จะใช้ตัว Biotherm ตัวนี้ อันนี้ก็คือใช้มาหลายขวดแล้วเหมือนกัน แต่ถ้าเกิดว่าใครงบไม่ถึงอ่ะ ก็ไปใช้ตัวอื่นก็ได้นะที่ตัวเองชอบ แล้วก็อันนี้สำคัญมาก พวก soothing gel อะไรเงี้ยของ Autopalm อะค่ะ เป็นแบบ คือตั้งแต่เป็นสิวอะเราว่าสำคัญที่สุดคือการแบบทำให้หน้าแบบแข็งแรงอะพวกนี้มันเป็นแบบเหมือนแบบเสริมเกราะป้องกันผิวอะค่ะ คืออันนี้รุ่นนี้เราก็ใช้มาหลายขวดแล้ว แล้วก็ตอนนี้ก็เลยเปลี่ยนมาสลับสลับกันใช้ตัวนี้ด้วย แคปรูปไปซื้อได้นะ เราซื้อจากใน Shopee อะลอง search ดู ว่าถ้าเราเกิดว่าเกราะป้องกันผิวเรามันแข็งแรงอะเราก็จะไม่เป็นผื่นไม่เป็นผด คือตอนนี้หน้าเราแทบไม่ไม่มีผื่นขึ้นเลย เมื่อก่อนนะขึ้นทุกวันเลยร้อนๆอย่างเงี้ยน่าจะแสบๆแดงๆ แต่ว่าหลังจากใช้น้ำตบเห็ดเนี่ยกับพวก Autopalm เนี้ยค่ะ หรือว่าพวก Real Barrier ทั้งหลายเนี่ย ก็คือเราไม่เป็นเลยอาการนั้นไม่มีอาการเลย ใช้เอ่อพวกตัว Real Barrier อะไรเรียบร้อยแล้วอะแล้วแต่วันเลยบางทีอะเราก็จะตามเราเราจะรอให้มันแห้งแล้วก็ตามด้วย Differin เลยค่ะ คืออันนี้เป็นตัวเอกที่แบบทำให้สิวเราหายเลยอะ ศูนย์จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ หลอดเนี้ยหลอดหลอดเล็กสุดเลยนะ แต่ว่าอันนี้ใช้มาประมาณ สามสี่ เดือนแล้ว คือใช้น้อยมากอะบีบออกมานิดเดียวแล้วก็แบบพยายามแตะให้ทั่วหน้า คือมันมันเหมือนจะไม่ทั่วแต่ว่า คือมันออกฤทธิ์แล้วค่ะ คือทาบางๆ บางๆ จริงๆเลย บริเวณที่เราเป็นสิวก็ได้ หรือว่าทั่วหน้าก็ได้สำหรับใครที่กลัวสิวเห่อะเยอะๆก็ทาเป็นบางจุดก่อนที่แบบเราคิดว่าโอเค ถ้ามันเห่อะขึ้นมาเราจะรับได้อย่างเช่นหน้าผากหรือว่าคาง ใครโอเคไม่ไม่กลัวว่ามันจะเห่อะเยอะหรือไม่ต้องใช้หน้าทำอะไรอ่ะ ก็ทาให้ทั่วหน้าไปเลยค่ะ แล้วก็แล้วก็นอนได้ แต่ถ้าบางวันอ่ะ เรารู้สึกว่าเออเราไม่อยากทา คือช่วงนี้บางทีเราทาแบบวันเว้นวันนะ หรือไม่ก็แบบสองวันเว้นหนึ่งวัน อะไรอย่างเงี้ย เพราะว่าหลังๆเนี้ยเราสิวไม่ค่อยขึ้นแล้ว เพราะว่าพวกนี้มันจะทำให้หน้าแห้ง
เราก็จะเปลี่ยนเป็นหลังจาก Real Barrier อะเราก็จะไปทาพวกอะไรที่ทำให้ผิวชุ่มชื้นอย่างเช่นตัวนี้ใช้ดีมากเลยนะ CeraVe ตัวที่เป็น Hydrating Hyaluronic Acid Serum เนี่ยแพงหน่อยแต่ว่าใช้ดีมากเลย แล้วก็จะมีสูตรดังๆที่เป็นแบบสูตรโลชั่นอะไรเงี้ยอันนั้นก็น่าจะดีเหมือนกันแต่ว่าเราไม่ได้ใช้เราลองซื้อตัวนี้มาใช้เลยเพราะว่า เนื้อมันเป็นเหมือนเจลอะค่ะไม่หนักหน้าเกินไปแล้วก็ไม่ก่อให้เกิดอุดตันเพิ่มอะไรเงี้ยตัวนี้ดีมากเลยอะแล้วก็อีกตัวหนึ่งที่เราใช้สลับสลับกันแล้วแต่วันก็เป็นตัวนี้ค่ะอันนี้เราจะไม่แน่ใจนะมันอ่านว่า Bioderma สูตร Sebium Sensitive หรือเปล่าเราไม่แน่ใจเราอ่านถูกไหมแต่ลองแคปไปดูก็ได้อันนี้เราซื้อจากใน Shopee มาบางวันเราก็ทาแค่พวกนี้ค่ะแล้วก็จบเลยแต่ถ้าบางวันอ่ะอาจจะเสริมเป็นเนี่ยตัวเนี้ย อันนี้คือตัวเอกของเราเลยนะสำหรับการรักษารอยสิวอะคือเราหายได้เพราะตัวนี้เลย Eucerin Ultra White Spotless Booster Serum คือใช้ดีมากคือเราต้องกัดฟันซื้อเลยอะคือมันราคาสูงจริงๆประมาณขวดละพันกว่าบาทได้มั้งถ้าเกิดซื้อใน Shopee นะเรามีร้านซื้ออยู่แบบร้านประจำอะไรอย่างเงี้ยแต่ถ้าเกิดซื้อข้างนอกก็ขวดละ สองพัน กว่าบาทอะ เออแต่ว่ามันมันดีมากเลยนะช่วยเรื่องรอยแบบเห็นชัดเจนเลยอะว่าแบบรอยเรามันมันดีขึ้นแบบ ภายในขวดแรกเลยอะถ้าใครมีงบถึงลองลองใช้ดูนะ แต่ถ้าเกิดงบไม่พอจริงๆอะ ก็ไปใช้พวกที่เป็นวิตามิน บี สาม หรืออะไรก็ได้อะค่ะที่มันเกี่ยวกับเรื่องรอยแต่มันจะช้าหน่อยเรารอให้สิวมันดีขึ้นแล้วเราถึงจะใช้ตัวลดรอยมันก็เลยเห็นผลไวด้วยแหละสำหรับคนที่เป็นสิวเยอะๆอยู่อย่าไปใช้พวกวิตามินซีหรือแบบอย่าเพิ่งไปใช้พวกที่ลดรอยเยอะๆนะคะเพราะว่ามันจะไปกระตุ้นให้มันแบบเห่อสิวบางอันที่มันปวดๆขึ้นมาแล้วก็อันนี้ตัวแต้มสิวที่เราใช้แล้วเรารู้สึกว่าแบบมันโอเคสุดเลยอะแล้วมันเห็นผลเร็วมากก็คือตัวเนี้ย เราไม่แน่ใจว่ามันอ่านชื่อแบรนด์ว่าอะไรนะแต่ว่าเป็นแบบเนี้ยค่ะลองไป search ดู อันนี้หาง่ายมาก Watsons Boots อะไรก็มีนะ
ถ้าใครสงสัยอะไรไม่เข้าใจตรงไหนหรืออะไรเงี้ยก็ลองลองอ่าคอมเมนต์มาถามเราเพิ่มนะเดี๋ยวเรามีเวลาแล้วแบบรอเราหน่อยละกันบางทีเราก็ไม่ค่อยเห็นน่ะเดี๋ยวเราตอบให้แต่ว่า สำหรับคนที่กลัวเรื่องสิวเห่อเอาจริงๆไหม คือบางคนก็เห่อบางคนก็ไม่เห่อส่วนเราอ่ะเป็นรายที่เห่อแต่ว่าเราไปกดออกแล้วแบบไปกดออกบางส่วนหลังจากใช้เอ่อ Benzac ไปสักพักหนึ่งอ่ะมันก็เลยโอเคตรงที่ว่า ข้างบนที่เรากดออกอ่ะมันก็แค่เป็นแผล แต่ว่าถ้าเรากดเองมันจะช้ำเยอะไปให้ร้านกดค่ะถ้าใครแบบ เป็นข้างบนที่เห็นเป็นสิวอุดตันอะไรอย่างเงี้ยเยอะๆจริงๆแต่ถ้าสิวอักเสบก็ไม่ต้องไปกดมันนะก็ทายาไปเรื่อยๆแหละมันอาจจะ อักเสบเพิ่มขึ้นแต่เดี๋ยวมันก็จะแห้งแล้วมันก็จะหลุดไปเอง แล้วก็คนที่เห่อะมากเราคิดว่าบางคนอ่ะมันมีแบบสิวข้างใต้ผิว กลุ่มไขมันอ่ะที่อยู่ใต้ผิวเราเยอะจนเราไม่แน่ใจว่ามันเยอะขนาดไหนเพราะเรามองด้วยตาเปล่าไม่เห็นมันก็เลยเห่อะก็ ก็ค่อยๆใจเย็นๆแล้วก็
ถ้ากลัวแบบยาใช้แล้วแสบแดงมากอะไรอย่างเงี้ย ก็ทาวันเว้นวันก็ได้ค่ะ หรือไม่ก็ ทาดิฟเฟอรีนตัวเดี่ยวๆก็ได้ถ้าใครโอเค แต่ว่าที่เราแนะนำแล้วดีแล้วเราลองใช้แล้วดีที่สุดคือ อย่าทำให้หน้าแห้งมากๆ อย่างเช่น ถ้าเกิดเราจะทาดิฟเฟอรีนอ่ะ ก็ให้ทาแล้วแห้งเลยหน้าแห้งเสร็จแล้วก่อนนอน เราทามอยเจอไรเซอร์ปิดทับ มันจะโอเคมาก หรือ ทามอยเจอไรเซอร์เสร็จ อย่าเพิ่งทาดิฟเฟอรีน ให้รอให้มอยเจอไรเซอร์แห้งแล้วก็ซึมไปก่อน แล้วก็ทาดิฟเฟอรีนเป็นตัวสุดท้าย แล้วก็ค่อยนอน อันนี้คือวิธีที่เราลองแล้วมันโอเคสุด แล้วก็ดีสุด แล้วก็ทำให้แบบ หน้าไม่แห้งมาก คือขนาดไม่แห้งมาก แต่ว่าตอนนี้เราก็แห้งนะ เป็นพักๆ แต่ว่าเหมือนมันเริ่มคงที่แล้ว ไม่ไม่เห่อไม่อะไรขึ้นมาแล้ว อาจจะมีแค่ช่วงเป็นประจำเดือนแค่นั้น แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นขึ้นอยู่กับ การกิน การดื่มน้ำ การพักผ่อน แล้วก็ ถ้าจะให้ดีคือออกกำลังกายให้เหงื่อออกบ้าง แล้วก็รักษาความสะอาด พวกเนี้ยมันช่วยได้ค่ะ ดื่มน้ำเยอะๆนะ นอนเยอะๆ เห็นผลจริงๆ ลองดู แล้วก็พวกปลอกหมอนผ้าปูที่นอนอ่ะ เราก็ไม่ค่อยซักบ่อย แต่ว่าอาทิตย์ละครั้งถ้าทำได้ มันหายแน่นอน แต่อาจจะต้องใช้เวลาหน่อย สู้ๆนะคะทุกคน เป็นกำลังใจให้ค่ะ เราหายได้ เราเป็นมาหลายสิบปีแล้ว แล้วทุกคนก็ต้องหายได้ วันนี้ไปแล้วนะ โอเคค่ะ ขอบคุณนะคะ บ๊ายบายค่ะ